บอล เชิญยิ้มประกาศ เรียกได้ว่าบอล เชิญยิ้มได้โพสต์เฟซบุ๊กว่าจะไม่ขอรับงานคู่กับโชค โชคมงคล หรือโชคไทยรถแห่ โดยว่าเรียนแจ้งเจ้าภาพผู้จัดงาน เจ้าของงาน ผับบาร์ ร้านอาหารทุกท่าน ผมขออนุญาตขอไม่รับคิวงานคู่กับโชค โชคมงคล ส่วนคิวงานคู่ที่จองไว้นั้น ผมจะทำแสดงเต็มที่ทุกคิวงานแน่นอน บอล เชิญยิ้ม และแจ็คแฟนฉันได้ออกมาโพสต์แจ้งอีกด้วยว่า ขออนุญาตเรียนแจ้งเจ้าภาพผู้จัดงาน ไม่ขอรับงานคู่ กับโชคมงคล เนื่องจากตัวผมและพี่บอลได้เจอปัญหาต่างๆหลากหลาย ระหว่างที่ร่วมงานกับโชค ผมขอยังไม่ขอพูดถึงปัญหาต่างๆ แต่ในฐานะผู้จัดการ และค่าที่บริหารจัดการงาน พี่บอล เชิญยิ้ม จึงต้องหยุดรับคิวงานคู่กับโชคเพิ่ม จากคิวเดิมที่มีอยู่ ส่วนคิวงานคู่กับโชคที่ลูกค้าจองไว้แล้วนั้น ผมขอยืนยันว่า พี่บอล เชิญยิ้ม พร้อมทีมงานชุดใหญ่ จะไปทำแสดงให้เต็มที่ทุกคิวงานอย่างแน่นอนค่ะ